สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำกัน วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะคะ โอเค เริ่มต้นที่ time frame daily นะ กรอบราคา daily ยังเป็นที่เดิมเมื่อวานเลยนะ สองศูนย์หนึ่งสองจุดสองสี่ ด้านบน ด้านล่าง หนึ่งเก้าหกเก้าจุดศูนย์เก้า นะคะ แล้วก็ราคามาทรงตัวอยู่บริเวณเดิมเมื่อวานด้วยนะคะ เป็นลักษณะของราคาวิ่งแบบ sideway ในกรอบ ที่ค่อนข้างกว้างอยู่ทีเดียวใน time frame ย่อยนั่นเองนะคะ แต่มุมมองของเราที่ daily วันนี้เป็นยังไงก็เป็นทรง sideway นั่นแหละนะครับ แล้วก็เออ มีโอกาสไปทางไหนใช่ไหมมันยังอยู่ชิดข้างบนอยู่เลยอะมันยังกดไม่ลงอะจ้ะ แล้วก็แรงซื้อแรงขาย daily เองก็วันนี้ก็ไม่มีทั้งคู่แล้วจ้ะ เพราะฉะนั้นไปดูตัดสินที่ time frame ย่อยดีกว่า แต่เราเห็นอย่างหนึ่งนะที่ที่ daily เอง เขาลงมาทดสอบ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ หลายรอบแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าเขายังไม่เคยทะลุลงมาถึงล่างของ อี เอ็ม เอ เลยเหมือนกัน หมายความว่าใน time frame ย่อยอ่ะ ถ้าโมเมนตัมของแรงซื้อมันตก มันมีโอกาสที่จะกดราคาลงมา test ข้างล่างได้นะคะ แต่อันนี้เป็นภาพใหญ่อย่าเพิ่งเชื่อเอา ไปดูสี่ชั่วโมงนะครับ time frame สี่ชั่วโมงวันนี้เซตกรอบอยู่ระหว่าง สองศูนย์ศูนย์เก้าจุดสองสาม กับ หนึ่งเก้าแปดสามจุดสองเก้า นะครับ แล้วก็ราคากำลังทรงตัวปรับตัวขึ้นลงอยู่บริเวณเหนือ แอล เอ็ม เอ สองร้อย ของ time frame นี้นะคะ สัญญาณ Red Dot ที่มาตั้งแต่เมื่อวานยังกด ราคาไม่ลงเลยนะคะ แต่ก็ขึ้นต่อก็ดูจะทรงจะไม่ไหวนั่นเองนะคะ วันนี้เองแท่งปัจจุบันเนี่ยแรงซื้อยังมีค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ แต่รอดูจบแท่งนี้แรงซื้อจะตกหรือเปล่า ถ้าแรงซื้อตกนะ ก็ไม่มีเอ่อตัวอะไรมาสนับสนุนเลย ก็มีโอกาสที่จะ sideway ดันลงมา test กรอบล่างนะ เพราะว่าเราก็จะดูการสร้าง balance ของสัญญาณนั่นเองนะครับ อันนี้คือในกรณีที่แบบว่า เอ่อราคามีโอกาสเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบสี่ชั่วโมงก่อนได้ก่อนข่าวมา เย็นนี้มีข่าวนะคะ ตัวเลขสำคัญเลยทีเดียวนะคะ ก็คือตัวเลขประกาศ Advanced จี ดี พี ของสหรัฐอเมริกานะคะ ก็ มีข่าวออกมาเป็นชุดด้วย น่าจะมีผลรุนแรงต่อสกุลเงินดอลลาร์ และก็ราคาทองคำอยู่ทีเดียวนะคะ แต่ลักษณะทางโครงสร้างทางเทคนิคแล้วคือมีโอกาสลงมาทดสอบซ้ำที่ หนึ่งเก้าแปดสาม นะคะ แต่ว่า จะผ่าน เอ่อทะลุออกนอกกรอบหรือเปล่า อันนี้ต้องติดตามดูหรือว่า เอ่อมีโอกาสไปทางไหนมากกว่าเนี่ยก็ต้องติดตามดู เพราะว่าตอนนี้ราคาเริ่มถูกบีบเข้ากรอบนะคะ เป็นสามเหลี่ยมแล้วแคบๆเลยนะคะ ราคากำลังถูกบีบนะคะ ให้ระเบิดไปข้างใดข้างหนึ่งนั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้เห็นทรงแล้วแหละว่า sideway แล้วก็ sideway ทรงรอข่าวเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าราคามันทะลุไปข้างใดข้างหนึ่งเนี่ย ราคาไปทางไหนได้บ้างนะครับ ตอนนี้ติดอยู่ในกรอบแคบกว่าเดิมอีกนะ สองพันสามร้อย กับ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะคะ ที่ time frame นี้ก็ดูพยายามที่จะปีนขึ้นเหนือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ กับ แอล เอ็ม เอ สองร้อย นะคะ แต่เห็นการสร้าง balance ของ สัญญาณ over แล้วนี่ก็ เออแล้วก็ดูแบบโมเมนตัมแรงซื้อมันเริ่มน้อยนี่ก็นะ เป็นไปได้ตามมุมมองสี่ชั่วโมงอยู่ทีเดียว โอเค มาดู สามสิบ สามสิบ เมื่อวานขึ้นไป over ขั้นสุดนะคะ ของระดับ เอ็ม สามสิบ เองนะคะ แล้วก็กดลงมาเนี่ยยังไม่ใช่ over ขั้นสุด เพราะฉะนั้นขึ้นไปรอบนี้เนี่ย ถ้ายังไม่ผ่าน สองพันสามร้อย เนี่ย ก็ยังมีโอกาสที่จะกดราคาลงมาต่ำกว่าเดิม หรือว่า test ซ้ำตรงนี้ได้นะ หนึ่งเก้าแปดสาม นะ เพราะฉะนั้นในมุมมองของ time frame เอ็ม สามสิบ เองนะคะ support ใกล้สุดคือ หนึ่งเก้าแปดสาม นะ จริงๆก็ตรงนี้ก่อนแหละ แอล เอ็ม เอ สองร้อย นะคะ ที่ หนึ่งเก้าเก้าสาม มาดู เอ็ม สิบห้า หน่อย เอ็ม สิบห้า เหมือนกันนะคะ ถ้าแรงยังแบบว่า ไปไม่ไหวเหนือบริเวณ สองพันสามร้อย เนี่ย ฝั่งขาลงจะเริ่มได้เปรียบนั่นเองนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นโครงสร้างทางเทคนิคแล้วยังมีโอกาส test support ซ้ำที่ข้างล่างนะ ที่ หนึ่งเก้าแปดสาม นะคะ แต่ว่า อย่างที่บอกว่าวันนี้ราคามันเป็นทรงเหมือน sideway รอข่าวอะ่ะ เพราะฉะนั้นก็ถ้ามันยังไม่ test ก่อนข่าวมาเนี่ย ให้ระมัดระวังอยู่ทีเดียวว่าข่าวอาจจะแบบ พลิกแพลงกระชากราคาไปข้างบนด้วยก็ได้นะ โอเค เพราะฉะนั้นมาเช็คระยะ resistance สำคัญหน่อย ถัดจาก สองพันสิบสอง ขึ้นไปก็คือ สองพันสิบสี่ นะครับ และก็เลเวลถัดมานะครับก็คือ สองศูนย์สองแปดจุดหนึ่งเก้า แล้วก็วันนี้สุดระยะสวิงรายวันด้านบนที่ สองศูนย์สามสี่ แล้วก็ กรอบใหญ่ระดับ weekly ที่ สองศูนย์สี่แปด นะครับ โอเค ทีนี้มาดูด้านล่างนะครับ ระดับ support สำคัญถัดจาก หนึ่งเก้าแปดสาม เลเวลถัดมาของ support สำคัญคือบริเวณนี้นะครับ support ย่อย หนึ่งเก้าเจ็ดห้า หนึ่งเก้าหกเก้า แล้วก็สุดระยะสวิงรายวันด้านล่างที่ หนึ่งเก้าห้าเจ็ดจุดสามห้า นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อจริงๆแล้วราคาเคยอย่างเป็นขาลงนะใช่ไหมที่ time frame สี่ชั่วโมง แล้วพยายามที่จะ rebound ขึ้นแล้วยังติด resistance นี้อยู่ ถ้าในกรณีที่อาจจะแบบขยายกรอบราคาขึ้นบ้างแต่ยังไม่สามารถผ่านโซน สองศูนย์หนึ่งสอง ได้เนี่ยนะคะ ราคามีโอกาสค่อนข้างสูงอยู่ทีเดียวนะครับ ที่จะ turn เป็นขาลงใน time frame สี่ชั่วโมงได้นะ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมติดตามช่วงข่าวนะคะ ช่วงตลาดนิวยอร์ก ลาไปแล้ว บ๊ายบาย